คุณสนธิเดชครับ ถามว่า
ครับคุณสนธิเดชครับ
กินแบบไหนถึงจะเพิ่มกล้ามเนื้อได้ครับโค้ช
คุณสนธิเดชนะครับขอตอบแบบนี้นะครับ การที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันเจริญเติบโตได้ มันจะต้องมีปริมาณโปรตีนที่เพียงพอก็คือกินโปรตีนให้ถึงนะครับ 2. ปริมาณไขมันในร่างกายนะครับก็จำเป็นนะครับ ทั้ง ทานไขมันดีนะครับ ให้เพียงพอแล้วก็ร่างกายคือกล้ามเนื้อจะเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยร่างกายจะต้องประกอบไปด้วยโปรตีนที่เพียงพอนะครับไขมันที่พอที่จะทำส่งเสริมให้กล้ามเนื้อเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีก็คือกล้ามเนื้อในร่างกายก็จะมีประมาณ 22-24% นะครับ ถ้าเกิดว่า มีวิตามินและแร่ธาตุก็คือผักและผลไม้ต้องถึงนะครับแล้วก็ แป้ง ต่อวันต้องถึงนะครับแล้วก็แน่นอนครับน้ำ นะครับในส่วนที่5ก็คือน้ำจะต้องเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่น ยกเวท เข้มข้น มีคุณภาพ แล้วก็เต็มที่ ก็ต้องครบอาหารที่ผมพูดมาแล้วก็พักผ่อนให้พอแล้วร่างกายก็จะซ่อมแซมได้ดีแล้วเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับแล้วก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับจะเพิ่มกล้ามเนื้อได้ดีครับถ้าไม่เข้าใจทั้งที่ผมพูดมาเนี่ยนะต้องเข้าไปศึกษาแล้วแหละ ไปหาความรู้แล้วแหละว่าโอเค น้ำหนักขนาดนี้ส่วนสูงขนาดนี้เนี่ยโปรตีนต่อวันที่เราต้องการเท่าไหร่ นะโปรตีนได้แล้ว แล้วแป้งล่ะถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้ออยากจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเนี่ย น้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้เนี่ยออกกำลังกายกี่วันต่ออาทิตย์เนี่ยเราควรจะทานแป้งเท่าไหร่เราทานกี่มื้อนะแป้งก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้น เข้าไปหาได้หมดเลยที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับถ้ายังข้อไหนที่ยังไม่เข้าใจ โปรตีนยังไม่เข้าใจว่าต้องการเท่าไหร่ต่อวันก็ต้องเข้าไปหานะครับเดี๋ยวนี้โอ้โหง่ายมากเลยมือถือเครื่องเดียวทำได้หมดนะครับก็ขอตอบแบบนี้นะครับ
ครับ คุณต้าตอนยอนครับ
คุณตะตอนยอนเอ๊ะชื่อคุณนะ
ผมเป็นผู้ชาย อยากลดสะโพกกับต้นขาใหญ่ครับ ท่าไหนดีครับ
อ๋อ <laughs> ผู้ชายอ่ะ อยากลดสะโพกกับต้นขา
ลดสะโพก
คือ คำถามนี้ค่อยเจอไม่ค่อยเจอกับผู้ชายนะครับส่วนมากก็จะเป็นคำถามผู้หญิงแต่ว่าไม่เป็นไร ก็คือ ลดสะโพกให้ใหญ่ ใหญ่ให้มันเล็กลงนะครับก็ต้องเล่นท่าที่มันเกี่ยวกับสะโพกต้องเล่นคล้ายๆผู้หญิงแล้วแหละนะครับ คือถ้าเราเล่นแบบผู้ชายก็คือว่าผู้ชายจะไม่เล่นสะโพก ผู้ชายจะเล่นขาอย่างเดียวเล่นขาให้เพื่อให้กล้ามเนื้อขาต้นขาใหญ่ขึ้น แล้วก็ค่อยมาลีนทีเดียวคือกล้ามสวยนะครับแต่ถ้าถามแบบนี้ก็คือว่าผมแนะนำว่า ให้เล่น bodyweight เกี่ยวกับ ท่าสะโพก ให้เล่น bodyweight เกี่ยวกับท่าเล่นขา แต่ว่าให้เล่นในรูปแบบของผู้หญิงนะครับ ของผู้หญิงก็คือว่าจะไม่เล่นเหมือนผู้ชายเล่นทีละท่าทีละท่าจะไม่เล่นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปจะไม่เล่นแบบนั้นนะครับ ก็จะเล่นผู้หญิงก็คือจะเล่นขาคือเล่น4ท่าเลย รวดเลยครับ ท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4จบแล้วถึงจะพัก1เซตแบบนี้นะครับเพื่อให้มัน burn เพื่อให้มันร้อนเพื่อให้มันแบบทำงานเต็มที่ เพื่อให้มันกระชับเต็มที่อันนั้นคือเล่นเพื่อให้มันเล็กลงเล่นเพื่อให้มันกระชับเล่นเพื่อ ทำลาย เซลลูไลท์ให้มันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันนะครับก็ขอตอบแบบนี้นะครับให้เลือกเล่นสะโพกและต้นขา ที่สุภาพสตรีเขาเล่นกันวิธีที่เขาเล่นกันนะครับ